สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft พี อี นะคะวันนี้ก็ จะมา รีวิวมอดไอ้นี่นะไอ้บล็อกเนี่ย คุณผู้ชมอาจสงสัยนะฮะว่ามันคือบล็อกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดขุดเนี่ยมันจะเป็นแบบปริศนาเราจะไม่รู้ว่าข้างในนี้ในกล่องนี้มันคืออะไรเราจะมา ผมจะ รีวิวสามกล่องเท่านั้นนะฮะ อ่ะ เราจะมารีวิวกันเลยกล่องแรกนะฮะนี่ คืออะไรวะ อ่ะ เหี้ยทำไมไม่เกิดอะไรขึ้นเลย อ่ะ เอาอีกใหม่เอาอีกใหม่เอาใหม่ โอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยชิบหาย อ่ะทำไมแต่เองวะ อ๋อสงสัยผมขุดแล้วมันแบบ ไอ้เนี่ย สงสัยบางครั้งมันก็อ่านไม่ได้มั้งฮะผมก็ไม่แน่ใจ ก็มาเลยร้อย หายแล้วไง คืออะไรวะเนี่ย อะโอ้ยเจอชุดเกาะโอ้สุดยอดใส่แป๊บ ปัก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 อืมได้ของฟรีง่ายเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ปึ๊บ โอ้นี่ฮะสมุดเอ้ยชั้นชั้นหนังสือ มาต่อไป จะเอาสามกล่องแม่งเป็นกี่กล่องแล้ววะ อ๋อนี่ไข่ไก่กับไข่วัว โอ้ไข่หมูด้วยไข่แกะ ไข่ไข่หมู โอ้โหนอ มีกี่กล่องแล้ววะเนี่ย มา ต่อเลย ดูอย่างนี้อาจดูไม่ถนัดเอออย่างนี้ดีกว่าเออง่ายดีกว่าเยอะ โอ้ได้อีกแล้วฮะ ตัวอะไรวะ อะหมูตายหมูมีชื่อด้วย อะ แล้วมันอยู่ไหนอีกอะ เมื่อกี้มันแบบอือหือ อ้าวสวัสดีเพื่อนอ้าวไอ้เหี้ยเกือบตายอีกแล้วตายอีกแล้ว ทำไม เอ็น พี ซี มีชื่อวะ โอ้โหดูไข่เต็มเลย อือตัวอะไรวะแป๊บหนึ่ง เอ็น พี ซี แล้ว ชาวบ้าน เอ็น พี ซี ดอกไม้ฮะ โอเคครับก็จบไปอีก part หนึ่งแล้วนะฮะ เราช่วยหน่อย สำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อติดตามคลิปใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ